ให้เรานั่งหลับตาฟังอย่างสบายๆเพลินๆไปเรื่อยๆนะคะ เช้านี้เป็นอีกเช้าที่สดใส อากาศกำลังสบาย เย็นกำลังดี มีลมเบาๆพัดผ่าน เป็นบรรยากาศที่น่านั่งสมาธิมาก วันนี้เลยเป็นอีกวันที่เราตื่นขึ้นมา เพื่อให้รางวัลกับชีวิต ด้วยการอยู่กับตัวเอง ได้ฟังเสียงหัวใจของตัวเอง ด้วยการทำใจนิ่งๆ เฉยๆ สบายๆ ลองทำความรู้สึกว่าใจเป็นอิสระเสรี มันเบาๆ เหมือนลอยได้ ไม่มีเรื่องกังวลใจ ไม่มีเรื่องร้อนใจ ไม่มีเรื่องหนักใจใดๆ เอาเรื่องต่างๆวางทิ้งไปก่อน เรายังไม่อยากรับรู้เรื่องราวอะไรทั้งนั้น ให้เราฝึกหยุดคิด หยุดพูด หยุดทำอะไรเลยทุกๆวัน ก่อนจะเริ่มต้นวันใหม่ให้ได้ อย่างน้อยที่สุด สิบ นาที เพื่อเตรียมตัวเตรียมใจ ในการรับมือกับวันนี้อย่างมีความสุข เต็มไปด้วยความมั่นใจ สดชื่น และเบิกบาน เมื่อเราปรับ mindset เรียบร้อยแล้ว เราก็สูดลมหายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ สัก สามถึงห้า ครั้ง เพื่อเอาออกซิเจนเข้าสู่ปอด ในขณะเดียวกันก็สังเกตลมหายใจด้วย ว่าลึกสุดของลมหายใจอยู่ตรงไหน จุดที่เราหมดลมแล้วต้องหายใจเข้าคือตรงไหน ตรงนั้นแหละคือจุดที่เราจะเอาใจไปโฟกัส เพราะเป็นตำแหน่งที่มีพลัง เป็นพลังที่บริสุทธิ์สะอาด เพราะเป็นที่ตั้งของใจ อยู่บริเวณกลางท้อง เหนือสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือ เราเรียกว่าศูนย์กลางกาย หรือ Center of the Body จุดที่เมื่อใดใจมาอยู่ณจุดนี้ เราจะปลอดภัย โล่ง โปร่ง เบา สบาย สงบ และเยือกเย็น เป็นความรู้สึกที่ยากจะบรรยาย เป็นอาการที่เรารู้สึกว่าเราสามารถอยู่ตรงนี้ไปได้นานๆ รู้สึกความอึดอัด เครียด หงุดหงิด หายเป็นปลิดทิ้ง ก็ให้เราประคองใจตรงนี้ไปเรื่อยๆ อย่างอดทนและใจเย็น ถ้ามีความคิดเข้ามาแทรก ก็ให้เรานึกนิมิตพระอาทิตย์ดวงกลมๆ สว่างๆ อยู่ที่กลางท้อง แล้วเอาใจไปวางที่จุดตรงกลางของดวงตะวัน ไปเรื่อยๆ แทนที่จะคิดเรื่องอื่น ก็ให้คิดเรื่องเดียว คือดูดวงตะวันอย่างเดียวโดยไม่คิดอะไร ไม่ต้องวิเคราะห์ วิจัย วิจารณ์อะไรเลย ปล่อยใจ อยู่ตรงกลาง ของดวงตะวัน ไปเรื่อยๆ